สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์คิโหรธรรม ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาฟังโหราศาสตร์ดีๆครับ เพื่อเอาไปเป็นแผนในการดำรงชีวิตที่ดีกันนะ ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ มีเรื่องราวที่โดดเด่นที่สุดเนี่ย เห็นทีจะเป็นเรื่องของดาวพระศุกร์เล็งกับดาวพระเสาร์ที่ไปสถิตอยู่คู่กับดาวพระเกตและดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ดาวพระเกตก็ทำหน้าที่เสริมกำลังทำให้ทุกอย่างมันทวีค่ายิ่งขึ้นนะครับ หากจะพูดถึงภาพรวมครับในจุดนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านจะต้องลงทุนหรือลงแรง หรือมีบางอย่างที่เสียไปนะครับ แล้วก็จะได้สิ่งใหม่ๆกลับมานะ เป็นลักษณะที่จะต้องเสียก่อนที่จะได้นะครับอ่าและก็การที่ทุกดวงดาวครับได้ตำแหน่งที่ดีแบบนี้นะ ผลลัพธ์ที่ได้กลับมาครับ มันย่อมมีความเฮง มีความปัง มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับ มารับฟังรับชมกันนะครับ ว่าลัคนาราศีของท่านจะต้องลงทุนกับอะไรนะ เพื่อได้ผลตอบรับที่เรียกความเฮงความปังเข้าสู่ชีวิตของพวกท่านนะ และไปเตรียมตัวโกยทรัพย์กันให้เต็มที่กันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับ อาจารย์คิโหรธรรมนะ ก็อยากจะขอกำลังใจ ช่วยกันกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับผม และคลิปนี้นะครับ เราจะเจาะลึกชะตาลัคนาราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับ ว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับ ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่ สิบหก เมษายน จนถึง สิบห้า พฤษภาคม นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ และค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานนะครับ ตั้งแต่ช่วงของดาวพฤหัสย้ายเป็นต้นมาครับ ชะตาหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมษก็เริ่มจะทยอยมีทิศทางไปในทางที่ดีมากขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน ไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนการงาน และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ก็จะทยอยสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวลัคนาราศีเมษอย่างต่อเนื่องมาแบบเรื่อยๆนะครับผม ดาวเสาร์เองครับก็จะเป็นดาวเคราะห์บาปดวงหนึ่งนะ ก่อนที่จะเข้าถึงความสำเร็จครับ เราก็จะต้องเจอปัญหาและอุปสรรคที่จะต้องแก้ไขก่อนที่จะพบความสำเร็จนั่นเอง อันที่จริงแล้วครับมันแตกต่างจากปี หกสาม หกสี่ อยู่พอสมควรเลยนะ ในขณะที่ต้องแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนะครับ ที่มันจะเข้าถึงความสำเร็จเนี่ยในปี หกสาม หกสี่ มันอาจจะช้าและก็มีความยากมากเป็นพิเศษนะ ต่างกับปี หกห้า ครับ ปัญหาและอุปสรรคมันก็มีทั่วไปตามหน้างานเหมือนกันนะ แต่ชาวลัคนาราศีเมษครับก็จะมองเห็นแนวโน้มความสำเร็จได้มากกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ ดาวเสาร์ก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระเกตและดาวพระเกตก็เป็นดาวที่มีเงื่อนไขสูงมากนะครับ หากปฏิบัติตามเงื่อนไขของดาวพระเกตได้จริง จะเป็นการขยายกำลังนะ ส่งเสริมทำให้ดาวที่อยู่ใกล้เคียงนั้นนะ โดยเฉพาะดาวเสาร์นะครับ เพิ่มอัตรามากขึ้นเป็น สอง เท่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว ในขณะเดียวกันครับ ดาวเสาร์และดาวพระเกตในเดือนสิงหาคมนี้ ก็ได้ตำแหน่งทำมุมเล็งกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะครับ ซึ่งคำว่าปัตตนิในหัวข้อนี้ครับ จะโฟกัสไปที่กลุ่มผู้ที่ทำการติดต่อประสานทางด้านหน้าที่การงาน และดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคด้วยนะครับผม เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเป็นเรื่องที่ไม่ดี เป็นเรื่องหนักๆ เป็นเรื่องของหนี้สินที่ยากแต่การแก้ไขนะครับ แต่ในกรณีนี้ครับ เป็นเพียงดาวศุกร์ไปเล็งกับดาวเสาร์ครับ เราอาจจะมีหนี้สินเหมือนกันนั่นแหละนะ แต่เป็นลักษณะการลงทุนมากกว่าที่จะเสียเปล่าๆนะครับ และดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะครับ รวมถึงดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี การลงทุนที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ ย่อมส่งผลทำให้ท่านได้พบกับโชคลาภทางด้านการงาน แบบก้อนใหญ่ก้อนโต โดยเฉพาะผลลัพธ์ทางด้านการเงินที่จะเข้ามาแบบมหาศาล จากคำว่าดาวศุกร์เป็นราชาโชคนั่นเอง แล้วมันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีความมั่นคง เป็นผลมาจากดาวเสาร์ที่เป็นได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เดือนสิงหาคมนี้ครับชาวลัคนาราศีเมษจะต้องมีเหตุในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะอาจจะเป็นลักษณะนะเอาเงินส่วนตัวออกมาเพื่อไปทำภารกิจติดต่อประสานงานกับบุคคลที่ท่านจะต้องติดต่อในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้นะครับหรือเป็นไปได้ว่าที่ตัวท่านครับจะต้องเตรียมตัวในการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ทำมาหากินต่างๆหรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างระบบทางด้านหน้าที่การงานนะทั้งสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นะครับเพื่อเอามาพัฒนาบริหารหน้าที่การงานของท่านให้มีประสิทธิภาพให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นก็เป็นได้นะครับผม หรือบางกรณีครับอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของแรงงานนะครับกินเวลาส่วนตัวแล้วก็เวลาที่ทำงานอยู่นะเอาไปเรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเพื่อจะกลับมาพัฒนาศักยภาพหน้าที่การงานณช่วงเวลานี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็เป็นได้นะครับผม ในกรณีผู้ที่ประกอบธุรกิจการค้าทำงานด้านการตลาดอาชีพที่ต้องพึ่งพาลูกค้าและหุ้นส่วนนะครับในกลุ่มนี้ครับก็มีเหตุที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์แสวงหากลุ่มลูกค้าหน้าใหม่ๆก็เป็นได้นะหรืออาจจะเป็นลักษณะการขยายผลผลิตไปหาสินค้าหรือบริการมาเพิ่มเติมในธุรกิจของท่านก็เป็นได้นะครับหรือจะเป็นลักษณะการมีค่าใช้จ่ายหมดไปกับการขยายสาขาของธุรกิจของท่านก็เป็นได้เช่นกัน หรือจะเป็นลักษณะลงทุนประชาสัมพันธ์ไปยิงแอดโฆษณาตามกลุ่มบนโลกโซเชียลต่างๆเพื่อแสวงหากลุ่มลูกค้าหน้าใหม่ๆที่เข้ามาทำการจับจ่ายซื้อขายธุรกิจของท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับแน่นอนว่าในลักษณะแบบนี้จะต้องใช้ทรัพย์สินในการลงทุนเพื่อแสวงหาโอกาสดีๆให้กับธุรกิจของท่านนั่นเองบางกรณีครับถึงขั้นจะต้องเป็นหนี้เป็นสินนะแต่เชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับว่าจะเป็นหนี้สินที่ดีครับเป็นหนี้สินที่สามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างรวดเร็วมีผลประโยชน์ทางด้านการเงินผลกำไรเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างมหาศาลและหากินกันแบบยาวๆไกลๆกันได้เลยทีเดียวนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษบางท่านครับไม่ว่าจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจของตัวเองนะในชั่วโมงนี้ครับเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมและพัฒนาที่อยู่อาศัยให้ดีขึ้นให้สวยงามขึ้นนะเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกสบายให้มากขึ้นก็เป็นได้นะครับบางท่านครับก็ถึงขั้นจะต้องลงทุนตกแต่งที่อยู่อาศัยให้กลายเป็นสถานที่ทำมาหากินเอาไปเปิดร้านเอาไปเปิดออฟฟิศเอาไปเปิดสตูดิโอเอาไว้ทำเป็นแหล่งทำมาหากินต่างๆซึ่งบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำแบบนี้อยู่ตัวท่านจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภทางด้านการเงินนะเข้ามาแบบก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ หากมีเหตุจะต้องลงทุนนะ ใช้จ่ายกับสิ่งเหล่านี้จงจัดให้หนักจัดให้เต็มทำให้ดีที่สุด เพราะผลลัพธ์มันจะถูกตรีกลับมานะครับ มีความได้มากกว่าเสียคุ้มค่าแก่การลงทุนเป็นยิ่งนักนะครับ อีกลักษณะหนึ่งก็คือผู้ที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ งานก่อสร้าง งานที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยวิศวะสถาปัตย์ผู้รับเหงา งานค้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ งานด้านการเกษตรนะครับ กลุ่มอาชีพเหล่านี้ครับก็จะมีการลงทุนในการขยายตลาด หาลูกค้าหน้าใหม่ๆนะ เอ่อ เพิ่มความต้องการอะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วบอกได้เลยว่าการเตรียมตัวรับมือกับปริมาณลูกค้าที่จะเข้ามาณชั่วโมงนี้เนี่ยมันเยอะมากเป็นพิเศษนะครับ บางทีถึงขั้นทำงานกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ทางด้านทรัพย์สินเงินทองที่กำลังจะเข้ามาบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มเป็นอย่างมากนะครับ นี่คือชั่วโมงโกยทรัพย์โดยแท้จริงล่ะ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับ และกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ในเดือนนี้ครับก็มีโอกาสที่จะได้รับการแนะนำจากสมาชิกในครัวเรือนของท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการหางานใหม่ๆก็เป็นได้นะ แต่งานที่สมาชิกในครัวเรือนของท่านหามาให้นั้นครับ ในบางมุมเนี่ยอาจจะมีความไม่คุ้นเคยนะ หรืออาจจะไม่ได้ตรงสายกับสิ่งที่ท่านแสวงหาอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านได้ลองเปิดใจเปิดมุมมองลองพิจารณากับงานที่เอ่อสมาชิกในครัวเรือนของท่านเนี่ยแนะนำมาให้บอกได้เลยนะ มันจะมีแต่ความเฮง มีความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ ในมุมนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการลงทุนเช่นกันละนะ เป็นลักษณะการลงทุนในเรื่องของความเสี่ยงครับ เพราะว่าจะต้องเสียเวลาไปรับงานนะ แลกเปลี่ยนกับเวลาที่เสียไปนะครับ ลองทำสิ่งในที่ไม่คุ้นเคยนั่นเอง แต่ในจุดนี้จงมั่นใจได้เลยครับว่าการเสี่ยงในครั้งนี้จะมีผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมากนะครับ เอ่อ ได้งานที่ เอ่อ งานที่ท่านจะได้ทำนั้นครับ มันสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของท่าน และท่านก็สามารถเอางานดังกล่าวครับ ไปพัฒนาไปต่อยอดไปแสวงหาผลประโยชน์ที่ดีเข้าสู่ตัวท่านเองได้อีกนานานับประการนะ และหากินกับสิ่งเหล่านี้ได้อีกยาวอีกไกลกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนนี้ครับมันเป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ครับ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ คำว่าปุตตะในหัวข้อนี้ก็จะหมายถึงงานใหม่ๆที่กำลังจะวนเข้ามาในชีวิตนะครับ ดาวอาทิตย์ครับได้ไปโคจรพบกับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและปัตตนินะ และทั้งสองดวงดาวครับก็โคจรอยู่ที่ภพเรือนพันธุหรือภพเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ สมาชิกในครัวเรือนด้วยนะ แต่ในใจความสำคัญครับ ดาวอาทิตย์และดาวศุกร์เนี่ยก็ได้ทำมุมเล็งกับดาวเสาร์และดาวพระเกตไปพร้อมๆกัน และนี่ครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้มีเรื่องของความเสี่ยง การทดลองการทำงานที่สมาชิกในครัวเรือนของท่านแนะนำหามาให้นะ หรือจะเป็นลักษณะออกจากงานประจำและมาใช้ที่อยู่อาศัยมาเปิดธุรกิจมาทำมาหากินเป็นของตัวเองก็เป็นได้เช่นกันนะครับ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้มันย่อมมีความเสี่ยงครับ แต่การลงทุนครั้งนี้จะนำให้ท่านเนี่ยไปพบกับ เอ่อ การประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะ เพราะดาวศุกร์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนั้น มันก็เหมือนมีโชคลาภมาสนับสนุนครับ และดาวเสาร์ก็เหมือน เอ่อ ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี งานที่ท่านกำลังจะได้เริ่มทำนั้น ก็จะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่ตัวท่านไปอีกยาวอีกไกลกันเลยทีเดียว ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ หากท่านไม่ได้สนใจนะ งานที่ครอบครัวท่านหามาไว้นะครับ เป็นไปได้ว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย ตัวท่านอาจจะได้พบกับงานจากกลุ่มสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่าน เป็นญาติสนิทมิตรสหายที่จะคอยแนะนำโอกาสทางด้านหน้าที่การงานดีๆให้กับตัวท่านก็เป็นได้นะครับ นั่นเป็นผลมาจากดาวอาทิตย์ครับ โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพุธนะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ การย้ายตัวมาของดาวอาทิตย์หลังวันที่ สิบเจ็ด นี้ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วย หากท่านพิจารณางานณช่วงเวลานี้ได้ดีนะ มันก็จะมีโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ เข้าสู่ชีวิตของท่านได้อย่างมหาศาล มีความต่อเนื่องได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่มีจุดน่าสังเกตอยู่นิดนึงแหละนะ ท่านต้องระมัดระวังคำพูดโฆษณา คำพูดลวงๆต่างๆไว้บ้างก็ดีนะครับ ลองสังเกตดีๆครับ ในชั่วโมงนี้เนี่ยอาจจะมีผู้ที่จะแนะนำงานให้กับตัวท่านน่ะมาหลากหลายที่หลากหลายแห่งเลยนะ บางที่ก็เชื่อถือได้ บางที่ก็เชื่อถือไม่ได้นะครับ หากที่ไหนเนี่ยเอาการเงินขนาดใหญ่มาล่อ โดยไม่มีที่มาที่ไปของการเงิน ไม่มีความสมเหตุสมผลนะ ก็เข้าข่ายว่าท่านจะถูกถูกหลอกไปทำร่วมงานก็เป็นได้นะครับ ทำให้เสียเวลาที่จะต้องพูดคุย หรือบางคนไปทดลองงานแล้ว ต้องมีค่าใช้จ่ายเสียเงินให้กับ เอ่อ งานตัวนั้นก็เป็นได้เช่นกันนะครับ หากงานไหนครับ ถึงแม้ว่าเงินเดือนจะไม่ได้สูงมากนะ แต่ฟังดูแล้วมีความสมเหตุสมผลครับ ก็ลองศึกษาเบื้อง เอ่อ ข้อมูลเบื้องหลังแล้ว เอ้ย บริษัทนั้นมีแนวโน้มมีความเจริญรุ่งเรืองนะ ท่านก็สามารถรับงานตัวนี้ได้เลย และจงมั่นใจได้เลยว่าจะสร้างโอกาสประสบความสำเร็จที่ดีให้กับตัวท่าน และองค์กรที่ท่านไปทำงานด้วยนะ ได้อย่างมากมายเลยนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ ไปดูเรื่องของการเงินนะครับ หลังวันที่ แปด สิงหาคมเป็นต้นไปครับ ดาวศุกร์ก็โคจรไปอยู่ที่ภพเรือนพันธุ และได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะครับ เอ่อ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ไปอยู่บนเจ้าเรือน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่บนภพเรือนการเงิน และได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ย่อมส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของรายรับที่กำลังจะเกิดขึ้นเข้ามาแบบมหาศาลนะ แต่ในจุดนี้มันมีเงื่อนไขอื่นๆแฝงอยู่นะครับ ในช่วงวันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะจะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน เป็นไปได้ว่าตัวท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรเรื่องของบริวารที่อยู่ในบ้านเรือนของท่านก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงตัวท่านจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการจัดสรรหาซ่อมแซมพัฒนาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับ นอกจากนั้นครับคำว่าเจ้าเรือนพันธุเนี่ยก็ยังพูดถึงอุปกรณ์เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านนะ รวมไปถึงยวดยานพาหนะที่อยู่ในบ้านด้วยนะ ก็มีเหตุที่ท่านจะต้องนำเอาทรัพย์สินเหล่านี้ครับ มาบริหารมาจัดการนะ มาซื้อสิ่งเหล่านี้มาซ่อม เอ่อ ซ่อมบำรุงดูแลนะ เอ่อ สิ่งที่อยู่ในบ้านท่านก็เป็นได้นะครับ ในบางกรณีครับ ถึงขั้นวางแผนในการซื้อบ้านใหม่ออกรถใหม่ เพื่อเอื้ออำนวยให้กับชีวิตณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ดาวอาทิตย์ครับได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะ แน่นอนว่ามันคงอยู่เฉยๆไม่ได้ละ มันต้องมีความพยายามใน ในการกระตือรือร้นในการเสาะแสวงหาทรัพย์มาใช้สอยณช่วงเวลานี้นะ อยู่ประมาณนึงเลยนะครับ ซึ่งคำว่ามหาจักรครับ หากแปลตรงๆง่ายๆเนี่ยก็คือลุยแล้วรวยนะ เหมือนกับว่าจะเป็นความพยายามครับที่ท่านน่ะ เอ่อ ไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะ เพราะสิ่งที่ท่านจะลงทุนกับชีวิตในครั้งนี้ครับ ก็เพื่อมาพัฒนาความสุขความสบาย พัฒนาวิถีชีวิตของท่านให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองนะครับ รวมไปถึงดาวศุกร์เองครับ ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค การมีภาระค่าใช้จ่ายในจุดนี้ครับ จะเป็นที่มาของทรัพย์สินที่เข้าสู่ตัวท่านนะ และครอบครัวของท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียวนะ ต้องบอกว่ามันเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าราชาโชคเนี่ยไม่เคยได้แบบว่าเล็กๆเลยนะครับผม ในขณะเดียวกันครับ ทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์เนี่ยก็ทำมุมเล็งกับดาวเสาร์นะ เอ่อ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับ และก็ยังมีดาวพระเกตุมาเสริมกำลังให้มีพลังคุณค่าความหมายของทุกดวงดาวให้สูงขึ้นเป็นทวีคูณ นั่นหมายความว่านะ หากท่านใดลงทุนนะ เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยหรืออุปกรณ์เข้าของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านนะครับ นำออกมาทำธุรกิจนำออกมา อ่า ทำมาหากินนะ ไม่ว่าจะเป็นจ็อบหลักหรือจ็อบเสริมก็ตาม ก็จะสร้างความเจริญรุ่งเรือง สร้างความมั่นคงได้อย่างต่อเนื่องนะ หาผลต่อยอดเข้าสู่ชีวิตของท่านได้อีกยาวอีกไกลกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี และคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ มาถึงเรื่องของโชคลาภนะครับ ตั้งแต่ดาวราหูย้ายมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้เรื่องของโชคลาภนะ และความสำเร็จของชาวลัคนาราศีเมษนะ ดูจะง่ายขึ้นนะ ก็จะทยอยทยอยเข้ามาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับผม นั่นเป็นผลมาจากดาวราหูครับ เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภไปสถิตทับเนื้อทับตัวไปสถิตทับลัคนาของท่านอยู่นั่นเองนะ มีดาวเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จมาอยู่บนตัวตนขนาดนี้ อยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จก็รีบตักรีบตวงกันได้เลยนะจ๊ะ อย่าอยู่เฉยๆเป็นอันขาดนะ ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ โชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษนะ ก็จะมีลักษณะก้อนเล็กก้อนน้อยนะ ซึ่งมาจากบุตรหลานมาจากบริบาลนะ อาจจะเป็นลักษณะแบบโชคลาภแนวฟลุกๆนะครับ อันที่จริงแล้วนะโชคลาภจากสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้เนี่ย อาจจะเป็นเพียงข่าวโคมลอย อ่ะ มีคนบอก เอ้ย ต้องซื้อตัวเลขนี้นะ ต้องตามตัวเลขนี้นะ หรือเป็นกลลวงต่างๆนะครับ ก็ไม่สามารถเอาไปเป็นโชคลาภที่สามารถจับต้องได้จริงนะ ดังนั้นอย่าเพิ่งโฟกัสแสวงหาโชคลาภในเดือนสิงหาคมนี้ให้มากนักนะครับ แต่หากเป็นโชคลาภแบบตัวเล็กๆน้อยๆ ตัวที่ไม่ได้ตั้งใจนะ แบบลูกหลานหยิบให้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็พอที่จะเข้ามาแบบหอมปากหอมคอเล็กๆน้อยๆพอสนุกสนานนะครับ ดังนั้นครับสำหรับนักเสี่ยงโชคในเดือนสิงหาคมนี้นะ ตัวท่านต้องเล่นแบบเล็กๆน้อยๆเบาๆพอสนุกสนาน เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอนะครับ ในจุดนี้ครับอาจารย์คิโหรธรรมจึงอยากจะแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ไปทำบุญในแนวของดาวศุกร์และก็ดาวราหูไปพร้อมๆกันครับ เพื่อสนับสนุนกำลังดวงโชคลาภและความสำเร็จต่างๆให้เข้าสู่ชีวิตอย่างสูงขึ้นเป็นทวีคูณขึ้นนะครับ ดาวศุกร์ครับเขาขึ้นชื่อเรื่องของเสน่ห์สิ่งสวยงามและปัจจัยนะครับ ก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายของหอมในสังฆทานนะ ไม่ว่าจะเป็นแชมพูสบู่น้ำยาปรับผ้านุ่มสเปรย์โรลออนอะไรแบบนี้นะครับ รวมไปถึงผ้าไตรจีวรดอกไม้ธูปเทียนนะครับ และก็ทรัพย์ปัจจัยต่างๆถวายไปพร้อมๆกันนะ ก็จะส่งเสริมทำให้ตัวท่านครับมีเสน่ห์ที่เป็นทรัพย์นะ เสน่ห์จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้โดยง่าย และก็จะพาชีวิตไปสู่การมีทรัพย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ การทำบุญในแนวของดาวราหูครับ จะเป็นเรื่องของแสงสว่าง แสงธรรมทางปัญญานะ ให้ท่านบริจาคสมทบทุน ถวายค่าไฟ ถวายเทียน ถวายอุปกรณ์เครื่องมือการกำเนิดแสงต่างๆนะครับ รวมไปถึงนะ สมทบทุนสร้างโรงเรียนให้กับผู้ยากไร้ครับ ก็จะได้มีแสงสว่างนำพาตัวท่านไปสู่โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะ เพราะดาวราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภที่ไปทับลัคนาตัวท่านอยู่นั่นเองนะครับ หลังจากการทำบุญเสร็จครับ ก็ต้องหมั่นแผ่เมตตาด้วยนะครับ โดยรำลึกถึงบุญกุศลที่ได้ทำมา น้อมจิตน้อมใจสักการะแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระประเจกพระพุทธเจ้า อำนาจบารมีพระอรหันต์ เจริญพรให้กับเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งอินทร์และพรหมนะครับ รวมไปถึงผู้ที่มีศีลทั้งหลายด้วย ให้พวกท่านทั้งหลายครับ จงเจริญอำนาจในทางธรรม ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้อำนาจในทางธรรมตัวนั้น ส่งผลให้กับตัวเราได้พบกับแสงสว่างทางธรรม ให้เราได้เจออริยทรัพย์ เป็นที่มาของโภคทรัพย์ เพื่อที่เราจะเอาดูแลตัวเอง แล้วก็มีทรัพย์ปัจจัยเอาไว้ใช้ในกิจการการปฏิบัติธรรมในครั้งต่อๆไปนะครับ รวมถึงรำลึกถึงศีลห้าและพรหมวิหารสี่ที่ได้ปฏิบัติมา แผ่เมตตาให้กับเหล่าญาติสัพพเวสีและผู้ที่เป็นทุกข์ทั้งหลาย ให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงพ้นทุกข์นะ ให้พวกท่านนะได้ค้นพบความสุขทางธรรมจากศีลห้าและพรหมวิหารสี่นะครับ ขอให้พวกท่านอย่าได้ขัดขวางตัวเรา แต่จงได้สนับสนุนตัวเราให้มีกำลังทางทรัพย์ปัจจัย ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสในการปฏิบัติธรรมแล้วส่งต่อให้ท่านในครั้งต่อๆไปนะครับ ของแบบนี้ต้องหมั่นทำอยู่เป็นประจำนะ ทำเพียงครั้งเดียวอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่ ทำเพียงเล็กเพียงน้อยแต่หวังผลโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตก็ มี มีโอกาสไม่ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเคครับ เราไปต่อกันที่เรื่องของความรักนะครับ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะ ย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ทำให้ตัวท่านและคู่รักคู่ครองมีความสุขสมหวังจากสิ่งที่ปรารถนามาแสนนานก็เป็นได้เช่นกันนะครับ เป็นไปได้ว่าในชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านณเวลานี้น่ะถึงเวลาที่จะต้องลงทุนนะ เพื่อที่จะต้องยกระดับมาตรฐานชีวิตรักของท่านนะ ให้เป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้น ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนในการซ่อมแซมบำรุงนะ หรือการซื้อบ้านใหม่หรือรถใหม่นะครับ หรือกำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ราคาสูงๆ เอาไว้มาสานฝันนะ ความรักอันยิ่งใหญ่ของตัวท่านก็เป็นได้นะครับนะ เมื่อมีเหตุกับการลงทุนครับ กับสิ่งที่กล่าวมา มันจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่ลงทุนไปนั้นครับ จะนำมาซึ่งความสุขในครัวเรือนที่ดีนะ มากไปกว่านั้นสิ่งที่ท่านหามาได้จะกลายเป็นเครื่องมือสร้างความสุข หรือเป็นเครื่องมือเอาไปสร้างอาชีพ เอาไปทำมาหากินต่อ เกิดโอกาสดีๆ ผลกำไรชีวิตต่างๆ รวมไปถึงทรัพย์ปัจจัยเข้าสู่ตัวท่านและคู่รักคู่ครองได้อย่างมหาศาลนะครับ ในขณะเดียวกันครับ คู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยอาจจะกำลังวางแผนปรับเปลี่ยนงาน หรือแนะนำสิ่งดีๆให้กับตัวท่านอยู่ก็เป็นได้นะ ซึ่งอาชีพที่กำลังจะเกิดขึ้นในครัวเรือนของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมก็ตาม ล้วนแล้วแต่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่าน เรียกทรัพย์สินเงินทองเข้าสู่ครัวเรือนได้เป็นอย่างดีได้อย่างต่อเนื่อง หาผลประโยชน์จากช่องทางอื่นๆมาเพิ่มเติมได้อีกมากมายนะครับ และนี่ก็เป็นผลมาจากดาวศุกร์ที่เป็นเล็งกับดาวเสาร์และก็ดาวพระเกตุด้วยนะ อ่า ดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี มีแผนการใดๆกับคู่รักคู่ครองก็ต้องรีบคุยรีบปรึกษาหารือกันนะครับ และดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้ดีนะ ช่วยเหลือคู่รักคู่ครองของท่านให้ได้อย่างเต็มที่นะ เอ่อ มันก็จะบังเกิดสิ่งดีๆเข้าสู่ความรักของท่าน ครอบครัวของท่านแบบนานานับประการกันเลยนะครับ สำหรับคนโสดครับ อันนี้เป็นผลมาต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาคมไปถึงช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งปุตตะในหัวข้อนี้ครับจะโฟกัสความหมายไปที่คนใหม่ๆที่กำลังจะวนเข้ามาในชีวิตนะครับ ดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะไปชนกับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนแห่งความรัก และได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนะเป็นไปได้ว่าในชั่วโมงนี้ครับ หากท่านสนใจใครอยู่เนี่ย ก็เป็นชั่วโมงที่จะต้องลุกขึ้นมาทำคะแนนนะ เป็นฝ่ายจีบ เป็นฝ่ายลุกเข้าหานะ คนที่ท่านหมายปองอยู่ก็ได้นะ เพราะว่า เอ่อ คนที่ท่านหมายปองเริ่มมีคนจะเข้ามาจีบ เริ่มมีคู่แข่งแล้วนะ ตัวท่านต้องรีบทำคะแนนนะจ๊ะ และเป็นไปได้ว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาในครั้งนี้ครับ จะมาจากสายการงานเดียวของท่านนะหรือทำงานที่มีความลักษณะคล้ายคลึงกับตัวท่านก็เป็นได้เช่นกันนะครับ เบื้องต้นครับการคบหาเนี่ยมันดูจะเป็นแค่เรื่อง เอ่อ แลกเปลี่ยนทัศนคติเรื่องของความรู้ในเรื่องของหน้าที่การงานแบบไปๆมาๆ แต่หลังๆมันพาไปรักกันเป็นที่ปรึกษาชีวิตกันได้เป็นอย่างดีนะครับ ด้วยการที่ดวงดาวครับได้ตำแหน่งทั้งราชาโชคและก็เกษตราธิบดีเนี่ยหากท่านได้คบหากับบุคคลท่านนี้นะก็จะมีโอกาสได้พากันไปมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ พากันไปพบโอกาสดีๆเข้าสู่ชีวิตได้อีกนานานับประการกันเลยนะ แต่หากตัวท่านพลาดไม่ได้สละโสดก่อนวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ดาวอาทิตย์ครับจะย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนอริในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า แน่นอนว่าตัวท่านจะได้พบกับใครณช่วงเวลานี้ล้วนแล้วแต่จะมีอุปสรรคหรือมีแต่เรื่องไม่สบายใจ คุยกันแต่เรื่องของปัญหาชีวิตต่างๆ พากันไป ชีวิตกันไปวุ่นวายอยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้นดูให้ดีนะจ๊ะ หากรักหากชอบใครแล้วมองว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสม มีสัมมาอาชีพที่ดี มีแนวความคิดที่ไปในทางเดียวกันนะ ก็ต้องรีบลุยรีบจีบก่อนวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่ที่เป็นแบบว่าเออที่ดีเป็นอย่างมากนะ แต่หากเลยวันที่ สิบหก สิงหาคมไปแล้วก็ขอให้เบรกเรื่องของการหาคู่ไว้สักพักหนึ่งนะ เอาไว้มีโอกาสดีๆ มีคนเหมาะสมได้โคจรของดาวต่างๆที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์คิดจะมาแจ้งให้ทราบ ให้ได้มีความรักดีๆกันภายหลังนะจ๊ะ รอสักนิดนึง โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับโชคชะตาลัคนาราศีของท่าน อยากให้รับฟังกันแบบมีสตินะครับ อย่าปล่อยให้ดวงชะตามากำหนดชีวิตของเรานะ จงรับฟังกันแบบมีสติ เอาไปปรับใช้ เอาไปวางแผน รับมือกับสิ่งต่างๆของชีวิตของพวกท่านนะครับ เพื่อที่จะลดทอนอุปสรรคและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตนะครับผม และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรม เกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับ และอาจารย์ที่ก็หมั่นทำบุญปฏิบัติธรรม เพื่อทำให้จิตใจมีปิติแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ขอให้อำนาจฤทธิ์ทางธรรมที่สะสมมา ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ได้พบเจอแสงธรรม เจออริยทรัพย์ เพื่อโภคทรัพย์ที่ดี ส่งผลให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ให้ผลธรรมที่ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ปฏิบัติสะสมกันมา จงเปลี่ยนให้กลายเป็นโชคลาภก้อนโตให้กับชีวิตพวกท่านด้วยเถิด สาธุครับ โอเคครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ